ไทเกอร์ ตอนนี้ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะไปที่ป่ามายา
นี่นายจะไปที่ป่าแห่งความมืดจริงๆเหรอ
ใช่ เพราะว่าตอนนี้น่ะ ฉันรู้สถานที่อยู่ของ Dark Overlord แล้วล่ะ จากพี่ชาย อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ฉันน่ะ อัปเกรดมีดดาบทั้งสองเล่มของนายให้ใหม่น่ะ ให้มันใช้งานได้ดีขึ้นกว่าเดิม
ว้าว นี่นายอัปเกรดอาวุธให้ฉันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อคืนน่ะ
โอเค งั้นไปกันเลย
Let's go Mamma mia
มีมือมากเลย มีตัวแมวอะไรก็ไม่รู้ด้วย
เดี๋ยว นายรู้หรือเปล่าว่านั่นนายกำลัง moonwalk อยู่น่ะ
นั่นมัน หรือว่านายคืออะไร
ไทเกอร์
ไม่เจอกันนานเป็นไงบ้าง
สบายดี แล้วนายล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่พวกนายสองคนรู้จักกันอย่างนั้นเหรอ
ได้แล้วพวกเราสองคนรู้จักกัน
แล้วเจ้านี่มาหานายตั้งแต่เมื่อไหร่
ทุกคืนนั่นแหละ
แล้วพวกนายมาที่นี่ทำไมล่ะ
ที่พวกเรามาที่นี่น่ะ ก็เพราะว่าพวกเราจะมา up level กันสักหน่อยนะนะ
เลือกที่ได้เสี่ยงตายดีนะ
พวกเราไม่กากขนาดนั้นหรอกน่า
นายเป็นเพื่อนกับไทเกอร์ใช่ไหม
ใช่ ฉันเป็นเพื่อนกับไทเกอร์
แต่ฉันเห็นชอบอยู่ด้วยกันบ่อยๆคงไม่ใช่เพื่อนหรอกมั้ง
เป็นแบบได้ยังไงเล่า
ใช่ใช่ใช่ ผมน่ะมีรสนิยมที่ชอบเด็กนะ นี่ไทเกอร์ นายช่วยไปหาไข่มังกรมาหน่อยได้ไหม พอดีฉันอยากกินไข่มังกรน่ะ
รับทราบหาไข่มังกรเอาไปทำเป็นไข่ทอด ไข่มังกรอยู่ไหน หรือว่าจะอยู่บนภูเขา นั่นไงเจอแล้วอยู่บนต้นไม้ นี่มันไข่นกนี่
ToonKung ฉันขอถามอะไรนายหน่อย
อะไรเหรอ
นายรู้ตัวหรือเปล่าว่านายมีสโตกเกอร์
ก็ ก็ ก็ไม่นะ
แล้วฉันก็ หิวข้าว
ไข่มังกรมาส่งแล้ว
ได้เวลาทำไข่ทอด พวกนายกำลังทำอะไรกันอยู่
เฮ้ย What the
หืม มีอะไรเหรอทุกคน ฮะ พี่ชาย นี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมพี่ชายเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้ โอ้โห เป็นคำถามที่ดี มันก็เป็นเพราะว่าพี่น่ะเปลี่ยนมาอยู่ฝั่งนี้แล้วยังไงล่ะ พี่ก็เลยจะแต่งตัวใหม่สักหน่อย แค่นั้นแหละ แม่ แต่คาดไม่ถึงเลยนะ ว่านายจะชอบเด็กน่ะน้องชาย นี่พี่แอบฟังอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ก็ตั้งนานแล้วละ ตั้งแต่ตอนที่มาป่ามายา ครั้งแรกๆน่ะ พี่ก็เลยแต่งตัวใหม่แล้วก็ตามมาด้วยแบบลับๆ แม้พี่ทำตัวเป็น stalker เลยนะ เอ่อ แต่ว่าแล้วพี่จะตามมาทำไมล่ะ อ๋ออ๋อ เรื่องนั้นคือว่าที่ป่ามายามันอันตรายน่ะ พี่ก็เลยจะมาด้วยเพื่อให้มันปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะนะ อ่า แค่นั้นเองเหรอ คือถ้าแค่นั้นพี่ไม่ต้องมาก็ได้หรอก คือว่าพวกผมนะมาที่นี่ก็เพราะว่า พวกผมจะมาฝึกฝีมือให้แข็งแกร่งขึ้น ถ้าพี่มา แล้วอย่างนี้พวกผมจะแข็งแกร่งขึ้นได้ยังไง
นั่นเสียงอะไร
ยอมแพ้ซะเถอะเจ้าคนทรยศ
หยุดทำไม
นั่นมันเจ้าแกนกับเจ้าทันเดอร์นี่ เอ๊ะเจ้านั่นมันถูก Dark Overlord ควบคุมอยู่ไม่ใช่เหรอ จะไม่สู้กันเองนี่ แล้วทำไมเจ้าสองคนนั้นสู้กันเองล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ สรุปก็คือจะให้ดูสถานการณ์ไปก่อนอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะฉันน่ะจะไม่มีทางยอมแพ้พวกแกเด็ดขาดเลย พวกแกว่าชั่ว มาม มาเม่
เฮ้ยเดี๋ยวนายจะเข้าไปหนึ่งหนึ่งกับเจ้านั่นเหรอ
ในหน้าที่ของพี่ใช่ งั้นพี่ขอลุยด้วยคนก็แล้วกันนะ
ดีละ งั้นฉันขอแจมด้วย
พาทุกคนไปกันหมด งั้นฉันก็ไปด้วยสิ
เอาล่ะทุกคนลุยแบบสี่ลุมหนึ่งกันไปเลย เออ ฮะฮิโฮนี่แกเป็นใครกันน่ะ โอ้จริงด้วยสิ นายยังไม่รู้จักฉันนี่นะ แล้วถ้าเป็นร่างนี้ล่ะ นายพอจะคิดอะไรออกหรือเปล่า นี่หรือว่าแกจะเป็นคนที่ทำให้เพื่อนๆของฉันเข้าใจผิดน่ะ โอ้ใช่แล้ว หรือนายจะเรียกฉันว่าToonKung เอยูก็ได้นะ เรื่องชื่อน่ะ ฉันไม่สนใจหรอก แต่ฉันจะตบนายให้ร่วงตรงนี้นี่
เจ้าหัวน้ำตาลเป็นไรไหม ฉันจะพานายไปที่ปลอดภัย
ท่าไม้ตาย ดาร์กดราก้อนสแลชท่าไม้ตาย เลเซอร์น้ำ
ยังไม่ได้คิดชื่อท่า ถึงขีดจำกัดแล้วอย่างนั้นเหรอ นานิ ไฮโหน้องชายนั่นใครนะ อู้หรือว่าจะเป็น ไม่ใช่อย่างที่พี่คิดหรอกนะ ผมแค่เจอระหว่างทางเฉยๆน่ะ นี่ทุกคนรู้สึกว่าตอนนี้พวกเราจะมีจำนวนที่เยอะ เออมากพอแล้วล่ะนะ งั้นเราคงถึงเวลาแล้วล่ะ ที่พวกเราจะไปจัดการ Dark Overlord กัน เอาแล้วนะทุกคน โอ้เย่